สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี โทรหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่ครับ โอ้โห เสียงท่อนี่กบเกลื่อนเลย อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม ทั้งทาง YouTube และก็ ทางเพจ Facebook ตี๋เล็กสายมัน วี สอง รับชมได้สองช่องทางนะครับ นี่คือ การทำงาน ที่มีชื่อว่าโคกหนองนา นะครับ ของทีมงานโทรหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นนะครับชุดนี้ ฉายาใหม่ก็ชุด ลูกเมียหลวงครับ ฮิตาชิสองร้อยนะครับหรือว่าเจ้าส้มลาย ชื่อเรียกขาน จานโชครับ ไม่รู้ว่าพี่เหลาตอนนี้ ไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ เหมือนจะไปดูเซอร์เวย์ดู มีสายมีอะไรรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับไปด้อมด้อมมองมองอยู่ตรงนั้น อยู่ด้านหลัง เจ้าส้มลาย นะครับ นี่คือโคกหนองนาครับ ปฏิบัติการกันมาหลายวันแล้ว ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มาถ่าย จริงๆจังๆสักทีครับ เอาเสียนนท์ ปูโซ่สีชมพูสุดหล่อครับ คงไม่ต้องบรรยายให้มากนักหลายคนรู้จักกันอยู่ เอาความมันกันเลย นะครับพิกัดอยู่ที่ บ้านลำดวนครับ ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ จัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห โอ้โห เกือบอยู่แล้วเกือบอยู่แล้วโอ้ ขึ้นชั้นสองครับ จุดที่มีการ บรรทุกดินออกมาทิ้ง นะครับเป็นรูปร่างเป็น พื้นที่นะครับตามแบบ ตามแบบตามแผนในโครงการครับ ถึงจุดหมายแล้วฝั่งนู้น ฝั่งนี้ถอยยาวครับจานเหลาลงมาแล้ว ตอนนี้นะครับความลึกอยู่ในระดับชั้นที่สอง เจ้าส้มลายเนี่ยลงไปยืนอยู่ในระดับชั้นที่สองครับ ซึ่งมีความลึกประมาณสองเมตร จากชั้นแรก ล้วงลงไปครับ ล้วงสุดมือเลยณเวลานี้ สุดยอดมากๆ พี่ดาวพี่ดาว พี่ดาวไปเอาน้ำมากินเร็ว น้ำอยู่หลังรถ น้ำอยู่หลังรถเด้อ เห็นจานเหลาเดินร้อน แดดออกแล้วไปเอาน้ำเย็นๆอยู่หลังรถมากินนะครับ อยู่หลังรถน้องพารวยเนี่ยพร้อม ทุกทีมงานกินได้หมด ปล่อยตัวครับ อ๋อนี่ดังลั่นเลยครับ ความลึกประมาณสองเมตรหรือว่าเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนี่นะครับประมาณนี้ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เอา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  โอ้ทางโหดแล้วทางโหดแล้ว จับตาดูดีๆ เอาเอาเอา ทอทงทอทงสู้สู้ โว้โว้โว้ โว้โว้รอดไหมรอดเอาเอาเอาโอ้ เกือบไปครับ เกือบสิ้นลม โอ้โห ถอยยาวไป ถึงจุดหมายครับปลอดภัยแล้ว ทางนี้เริ่มโหดแล้ว โอ้ขอบคุณมากครับ น้ำไปเอาผมเอาแล้ว เราแจกทีมงานเลย กินเย็นๆจะได้ดับร้อน เอาน้ำไปแจกทีมงานแล้วครับ ไอ้ที่เส้นขาวๆนี่ก็คือ เขตแนวครับ เขตแนวของขอบปากบ่อ ในชั้นลึกลงไปอีก นะครับจากชั้นที่สองลงไป เอาตักแล้วตักจานเหลาแล้วเอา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 โดนแกล้งแล้วโอ้ย ดูเสียนนท์ครับเสียนนท์รอดหรือเปล่า จับตาดูเสียนนท์ดีๆ โว้โว้โว้ โอ้ <laughs> ดูสิครับ ค่อยๆหลุดออกทีละชิ้นแล้วครับ ขอบน็อตล้อครับโอ้โห ขอบน็อตล้อหลุด ถึงจุดหมายครับทางเละแล้ว อ่าข้างล่างเป็นไรอีกเนาะ ชมบรรยากาศนิดนึงครับ เป็นไรพี่เรา เป็นอะไร อ๋อสายรั่ว ไปดูนะครับว่าสายไหนรั่ว เวลาขุดเวลาขยับตัวเวลาทำงาน อาจจะมีสายรั่วซึมเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้น้ำมันหยด และนี่ก็คือรูปแบบนะครับ ที่ขุด อาจจะเป็นสามสี่ชั้นละมั้งนี่ สระลูกนี้อาจารย์ชูบอกว่าสามชั้น นะครับ ชั้นที่สามนี่ก็จะ เนี่ยอยู่ตรงบริเวณจุดนี้ครับ อาจจะลึกสุดเลย ก็จะมีเบิร์ม มีเบิร์มประมาณหนึ่งเมตร ประมาณเมตรยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ความลึกสองเมตรในชั้นแรก เบิร์มออกมาหนึ่งเมตร แล้วเขาจะโรยปูนนะครับโรยปูนขาวเป็น เป็นแนวตามรูปรูปทรง ตัวนี้ก็จะคดโค้ง นะครับลูกแรกนี่จบไปแล้ว นี่คือลูกที่สองนะครับ โอ้อากาศร้อนแล้ว อากาศร้อนมาก เจอไหม ทำงานได้ไหม น่าจะ มันแค่ซึมๆบ่ อ๋อ อาจารย์เราบอกอาจจะ สำหรับคลิปนี้ผมทิ้งท้ายเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม จะขอตัวไป เตรียมอุปกรณ์ ชาร์จวงชาร์จแบตก่อนนะครับไฟจะหมดแล้ว ถ่านจะหมดแล้วแบตเตอรี่ผม